บ้านเวินพระบาทหมู่1ตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมก็ต้องปิดหมู่บ้านไป7วันค่ะหลังพบว่ามีคนในครอบครัวติดเชื้อโควิด -19 รวม6คนจากสมาชิก8คนสาเหตุก็มาจากสองสามีภรรยาที่มีอาชีพขับรถบรรทุกปูนซีเมนต์นำรถไปซ่อมที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแต่พอกลับมาก็ไม่แจ้งอสม.แล้วมีการปกปิดไทม์ไลน์กระทั่งภรรยาติดเชื้อเป็นคนแรกนะคะแล้วทีนี้สมาชิกในครอบครัวก็ติดเชื้อตามกันไป นอกจากนี้ยังมีเด็กนักเรียนอีก39คนที่กลายเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงค่ะเพราะว่าไปร่วมเตะฟุตบอลกับเด็กนักเรียนที่ติดเชื้อตอนนี้ทีมงานสาธารณสุขก็ได้ตรวจคัดกรองชาวบ้านในพื้นที่แล้วคาดว่าจะทราบผลใน 2-3 วันและหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เตรียมเอาผิดกับสองสามีภรรยาที่ปกปิดไทม์ไลน์และไม่แจ้งต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอปากช่องเร่งตรวจหาเชื้อให้ผู้มีความเสี่ยงสูงหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยใช้วิธี drive thru ไม่ต้องลงจากรถเพื่อลดความเสี่ยงทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ที่เข้ารับการตรวจค่ะ ซึ่งที่อำเภอปากช่องก็จะใช้วิธีตรวจหาเชื้อในลักษณะนี้ในหลายพื้นที่ค่ะหลังจากพบว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดมีคลัสเตอร์ใหม่เป็นพนักงานห้างโลตัสสาขาปากช่องติดเชื้อแล้ว36คนจากพนักงานทั้งหมด180คน ซึ่งวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอปากช่องสั่งปิดห้างเป็นเวลา3วันเพื่อฉีดพ่นฆ่าเชื้อภายในห้าง เมื่อครบกำหนดเปิดทั้งห้างก็จะเปลี่ยนพนักงานชุดใหม่ระหว่างที่พนักงานภายในสาขาต้องกักตัว ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทพนิมิตจุดสารจิต นำศพหญิงอายุ 28 ปีไปทำพิธีฌาปนกิจที่วัดโพธิยารามตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยหลังเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ก็มีญาติไม่กี่คนมาร่วมพิธีค่ะแล้วก็มีการวิดีโอคอลให้สามีและลูกรวมทั้งญาติได้ร่วมกันส่งดวงวิญญาณ สำหรับผู้เสียชีวิต
รอกันอยู่เต็มอยู่มากันหลายคนอยู่
ตั้งครรภ์อายุครรภ์ 36 สัปดาห์นะคะ
แค่คนเดียวเรา
โดยแพทย์ก็ทำการผ่าตัดลูกเป็นเพศชายออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าแม่เสียชีวิตค่ะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่เร่งตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงภายในซอยสามัคคีชัย 9 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในซอยแห่งนี้ 39 คนจึงเร่งตรวจ PCR คนที่เหลือจำนวน 175 คนและสั่งห้ามออกนอกพื้นที่เป็นเวลา 5 วันซอยดังกล่าวนั้นเป็นชุมชนค่อนข้างแออัดค่ะแล้วก็มีชาวบ้านอยู่กันอย่างหนานแน่นด้วยค่ะ